ครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปฟื้นคืนชีพ หัวเทียนที่บอดนะครับสำหรับรถคันไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มี รถอาการเครื่องหลวมในลักษณะแบบนี้ แล้วก็หัวเทียนบอดบ่อยๆ อาทิตย์ละครั้งหรือว่า 2-3 วันต้องเปลี่ยนหัวเทียนครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการนะครับ ฟื้นคืนชีพนะครับของหัวเทียนนะครับ ให้เราสามารถนำหัวเทียนเก่านั้นนะครับ กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆเอานะครับ เรามาดูหัวเทียนนะครับของรถคันนี้กันนะครับเรามาดูหัวเทียนของรถคันนี้กัน รถคันนี้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสภาพของหัวเทียนจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นภาพอยู่เมื่อกี้นะครับ เป็นภาพหลังจากที่ผมได้ทำการฟื้นคืนชีพของหัวเทียนนะครับ กลับมาใช้งานได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ อันนี้เป็นภาพก่อนหน้านั้นนะครับเพื่อนๆก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับ พอรถสตาร์ทไม่ติดเราก็ถอดหัวเทียนออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสภาพของหัวเทียนคันนี้ที่บอดสตาร์ทไม่ติดนะครับ สภาพของหัวเทียนจะเป็นจังใดนะครับ จะเป็นแบบไหนจะเป็นแนวใดนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับวันนี้ก็คือสภาพของหัวเทียนนะครับ ที่เราถอดออกมานะครับ รถคันนี้หัวเทียนบอดสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทุกท่านสตาร์ทไม่ติดนะ ดูกันเลยดูกันชัดๆนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้งาน รถนะครับที่บ้านของท่านนั่นแหละนะครับที่ใช้รถใช้งานที่บ้านของท่าน มีอาการเครื่องยนต์หลวมกินหัวเทียนบ่อยนะครับ นี่หัวเทียนมีเขม่าดำเปียกเกาะแบบนี้ มีเขม่าเป็นก้อนเกาะแบบนี้นะครับ วันนี้แหละนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการฟื้นคืนชีพนะครับหรือว่าเขาเอิ่นวารี่แพ้อยู่พี่น้อง <laughs> เอานะครับ เราจะไปฟื้นคืนชีพของหัวเทียนให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ง่ายๆ โดยที่ท่านไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยนะครับ ให้นะครับเราเอาหัวเทียนนะครับ หัวเทียนที่มีคราบสกปรกแบบนี้นะครับ ที่มีเขม่าเกาะแบบนี้ หัวเทียนบอดเปียกนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เอาไปนะครับเผาไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาไฟแก๊สนะครับด้วยเตาแก๊สหุงต้มเรานี่แหละ หรือว่าอาจจะเป็นเผาด้วยเตาถ่านนะครับเพื่อนๆนะครับการที่เรานะครับเอาหัวเทียนนะครับไปทำการเผาไฟนะครับ มันมีจุดประสงค์จุดมุ่งหมายอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงที่เราทำการเผาไฟนะครับ ผมก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องของหัวเทียนกันสักนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วหัวเทียนของเรานะครับ โดยปกติแล้วฟังดีๆนะครับ หัวเทียนของเรานะครับ จะมีระยะการทำความสะอาดตัวเองนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดหรอกนะครับ หัวเทียนมันจะทำงานหัวเทียนมันจะทำความสะอาดตัวเองนะครับ มันจะทำงานมันจะทำความสะอาดของตัวมันเองนะครับ ที่อุณหภูมินะครับจุดจุดหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยทำคลิปไปนะครับ หัวเทียนจะทำความสะอาดตัวเอง หรือว่าเผาเขม่านะครับ ที่ไปเกาะที่เขี้ยวหัวเทียนนั่นแหละนะครับ ที่อุณหภูมิประมาณ 800 องศานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าหัวเทียนนะครับจะมีอุณหภูมินะครับ ที่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้นะครับ ก็คืออุณหภูมิมันร้อนถึงพิกัดของเขานะครับ เขาก็จะทำความสะอาดโดยการเผานะครับ เผาคราบเขม่าที่ไปเกาะที่เขี้ยวหัวเทียนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่นะครับด้วยรถที่หลวมนะครับ มีน้ำมันเครื่องไหลขึ้นห้องเผาไหม้นะครับทำให้หัวเทียนมันไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำมันไปลดความร้อนของหัวเทียนนะครับ รวมไปจนถึงการขับขี่ระยะทางสั้นๆใกล้ๆเครื่องยนต์ไม่ร้อนเลยนะครับ หัวเทียนจึงไม่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้นะครับ ดังนั้น เราจึงจำเป็นจะต้องทำการนะครับ ทำความสะอาดหัวเทียนด้วยวิธีการเผาหัวเทียนในลักษณะแบบนี้นะครับ หากถามว่าเราเอาแค่ขัดไม่ได้เหรอช่างนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเอาแค่ขัดไม่ได้เหรอนะครับ บางครั้งบางทีเราขัดหัวเทียนแล้วนะครับ อยู่ในซอกในหลืบลึกๆนั้นนะครับ เราแคะออกไม่ได้นะครับ มันเป็นความชื้นทำให้มันลงกาวนะครับ พอมันลงกาวปั๊บทีนี้ไฟมันไม่กระโดดที่เขี้ยวมันจะกระโดดออกด้านข้างนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงนะครับใช้สูตรนะครับช่างโบราณหรือว่าครูบาอาจารย์ที่สอนเรามานะครับ ก็คือให้เอาไปเผาไฟนะครับเพื่อนๆหากถามว่าเราจะเผานานแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟแก๊สให้ดูนะเผาร้อนแค่ไหนนะครับเพื่อนๆก็เราก็ต้องเข้าใจแหละว่าอุณหภูมิหลอมเหลวได้ก็อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าองศานั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเอาแค่แดงจึ่งขึงแบบนี้นะครับนี่นะครับ การเผาหัวเทียนนะครับ การเผาหัวเทียนบางทีเราเผาร้อนเกินไปนะครับ ไส้แกนกลางมันจะยืดออกแล้วมันก็จะขาดนะครับ เราอย่าไปเผานานมากนะครับ เอาแค่รู้ว่ามันร้อนมันแดงนะครับ ลดความร้อนก่อนแล้วค่อยเอาไปเผาอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับทีนี้ เรามาดูนะครับหลังจากที่เราทำการเผาหัวเทียนไปแล้วนี่นะครับอันนี้ก็คือหัวเทียนที่เผาไปเมื่อกี้นะครับ ที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่นี่แหละนะครับ พอเราทำการเผาหัวเทียนไปแล้วนะครับ มันจะทำความสะอาดง่ายมันง่ายยังไงนะครับ เขม่านะครับที่มันไปเกาะปลายหัวเทียนที่ไปเกาะเขี้ยวหัวเทียนนะครับเมื่อโดนความร้อนนะครับมันจะกรอบนะครับมันจะกรอบมันจะแข็งตัวพอมันกรอบมันแข็งตัวแล้วทีนี้นะครับแค่ไอใส่มันก็หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ได้แคะอะไรยากมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวิธีการแคะก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆใช้เข็มหมุดหรือว่าลวดก็ได้นะครับเพื่อนๆใช้เข็มหมุดหรือว่าลวดก็ได้นะครับ เราจะแคะแบบนี้เลยนะครับเวลาที่เราแคะนี่จิ้มลงไปมันก็จะแตกออกแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากเห็นไหมนะครับ นี่นะครับทีนี้เราก็เอาเข็มหมุดเขี่ยภายในร่องลึกๆนั้นนะครับมันก็สะอาดแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพียงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับถ้าหากว่าเราไม่เอาไปเผาเราไปนั่งขัดนั่งแคะอยู่มันจะแคะไม่ออกนะครับมันเหนียวนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราเอาไปเผาแล้วเขม่าพวกนี้มันจะแข็งตัวนะครับมันจะไม่เกาะ กระเบื้องมันจะไม่เกาะเหล็กนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วเราจะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่อาจจะเอากระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแคะแบบนี้เลยนะครับทุกท่านหลังจากที่เราได้แคะทำความสะอาดเอากระดาษทรายขัดนิดๆแล้วนะครับทีนี้นะครับผมก็จะมานะครับพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าหัวเทียนที่บอดเนี่ยนะครับที่สตาร์ทรถไม่ติดนี้นะครับ หลังจากที่เราไปเผามาแล้วนะครับเราจะเอามาใส่รถคันนี้มันจะสามารถสตาร์ทเครื่องได้อีกไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูมาชมพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็คือหัวเทียนที่ผมได้นะครับทำการเผามาแล้วก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆหลายท่านอาจจะมองไม่ออกนะครับว่าหัวเทียนใหม่หรือหัวเทียนเก่านะครับเอามาหลอกกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูระหว่างหัวเทียนเก่ากับหัวเทียนใหม่นะครับแต่ตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆดูในมุมที่โดนแสงนะครับว่าหัวเทียนนี้นะครับเราไปเผามาเราทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาเทียบกันเลยนะครับว่าหัวเทียนเก่ากับหัวเทียนใหม่นะครับเห็นไหม สีมันจะแตกต่างกันนะครับสีมันจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆตัวที่เผานะครับจะอยู่ด้านขวามือตัวของใหม่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นะครับทีนี้ผมก็จะประกอบเข้าไปนะครับเอาหัวเทียนตัวที่เราเผานี่แหละนะครับประกอบเข้าไปนะครับแล้วมาดูกันว่ารถคันนี้จะสตาร์ทติดหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ขออนุญาตทำการประกอบหัวเทียนเข้าไปก่อนนะ อันนี้นะครับเป็นการทดสอบทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหัวเทียนเนี่ยที่เราไปเผามานี้นะครับมันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ แต่หลังจากที่ test เสร็จสรรพเรียบร้อยรถคันนี้ก็คือผมจะใส่หัวเทียนใหม่นั่นแหละนะครับหัวเทียนหัวที่ถือเมื่อกี้ นะครับ นะครับไม่ได้เอาหัวเทียนเก่าใส่ให้ลูกค้านะตัวนี้จะเป็นหัวเทียนใหม่เลยนะครับเพราะว่าได้ตีเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วนะครับวันนี้ก็เอามาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเฉยๆนะครับเพื่อนๆเอานะครับอันนี้นะครับก็ใส่หัวเทียนไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับตั้งกล้องก่อนดีกว่านะครับถอยออกมาเพื่อตั้งกล้องนะครับเราจะได้นะครับมองเห็นกันชัดๆนะครับว่ารถคันนี้นะครับเราเปลี่ยนหัวเทียนเราใช้หัวเทียนที่เราเผาทำความสะอาดแล้วสามารถสตาร์ทรถได้จริงนะครับสามารถนำกลับมาใช้ได้จริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับเห็นไหมนะครับรถคันนี้จะมีอาการควันไหลอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับในเคสแบบนี้รถจะกินหัวเทียนหัวเทียนจะบอดบ่อยนะครับเพราะว่ามีน้ำมันเครื่องไหลขึ้นห้องเผาไหม้นะครับทำให้หัวเทียนมันไม่ร้อนมันไม่ทำความสะอาดตัวเองนั่นแหละนะครับก็คือเหตุผลนะครับของหัวเทียนที่มักจะบอดในรถเครื่องหลวมนะครับเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ